เรื่องหลิว ครบจบที่ ST
ครับผมก็สวัสดีนานาเพื่อนๆ สายตกทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ เปิดตัวกันแบบด่วนๆเลยนะฮะซึ่งวันนี้ ผมมาซักผ้าอีกแล้วครับ ก็ เอาแบบเร่งรีบเลยนะเพราะว่ามีเวลา1 ชั่วโมงนะฮะไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่าก็ สำหรับคันที่ผมนำมาใช้ในวันนี้ ยังไม่ได้บอกหมายเลยนะก็คือหมายที่เดิมครับหมายหน้าร้านซักผ้านะฮะ คลอง3ครับปทุมธานีนะฮะคลองหลวงนะฮะก็คันที่นำมาใช้วันนี้ก็เป็น นี่ W Hybrid อุ้ย ไผ่ข้อดำนะฮะเวทก็อยู่ประมาณ3 เฮดนะครับ ก็ อันนี้เร่งด่วนเร่งด่วน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะกับ เวลา1 ชั่วโมงนะฮะจะพอมีแต้มมีตัวหรือเปล่าอ๋อลืมไปเหยื่อ วันนี้ก็คงจะต้องเป็นนี่แหละครับ นี่ ผีกระซิบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า1 ชั่วโมง จะรอดแห้วไหม นั่งเป็นวันยังแห้วเลยนะ เริ่มงงกับตัวเองแล้วว่าจะทำอะไรต่อ เอาสายออกมานะ เอาสายออกมาเอาคันขึ้นมาเลยงงเลยไม่รู้ทำอะไรต่อ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ก็ลืมบอกไปนะสำหรับคัน ก็ถ้าใครสนใจนะฮะ W Hybrid ไผ่ข้อดำนะฮะ ที่ร้าน ST Fishing นะฮะมีนะฮะหรือจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ฮะ Shopee Lazada มีนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ผลงานวันนี้กับเวลาน้อยๆนะฮะ GT จะมีแต้มไหม ได้สักตัวหนึ่งวันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เราไม่ได้หวังแค่มีแต้มพอ ก็เล่นเป็น 3.6 นะฮะ ก็เป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งแหละครับเร่งด่วน
มีประมาณทุกขนาดครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านของเราจากปลายาไปใจของไปมา เรา แปรงซักผ้าถั่วโล่งๆประโยชน์จะไม่มีของภาชนะใส่ของหม้อแกะตามไม้ไผ่แก้เหล้าแก้มีคดีน้ำแข็งกระมังล้างถ้วยล้างจาน
นี่ รุ่นแรรุ่นแรก
กระมังซักผ้าเขาบอกน้ำแค่นี้เองหากถวายข้าวต้องที่ถังฝาปิดพร้อมเอาไว้ใส่ข้าวสารใส่น้ำทำเป็นถังขยะ
รุ่น GT อ่ะลองดูเลย
ใช้ได้สารพัดประโยชน์ครับแปรงล้างห้องน้ำปลาร้าขวดนมเต้าหู้นั้นที่หรือมือแห้งรวมการผ้าทั้งหมดต้นธันวาคม
ไม่รู้จะได้เรื่องว่า ดูดิ แม้กระทั่งอุปกรณ์ใส่เหยื่อยังหาแก้วข้างทางใส่เลยนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ มาแบบเอาคันมาอย่างเดียวแล้วก็อุปกรณ์นิดหน่อย พอได้ออกหน้างานหน้าสนามนิดนึงนะเพราะว่า วันนี้เป็นวันครอบครัว ก็เลยขออนุญาตผบ.นะฮะมาตกให้ผบ.เป้าเครื่องซักผ้าให้ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนี่ ก็สำหรับวันนี้นะจะเล่นเป็นปั้นเม็ดนะเป็ดตัวเดียวเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะมีผลงานไหมมัวแต่โม้นะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลงานหรือเปล่านะ แดดจ๋าเลยจ้า ร้อนนะจ๊ะ เนี่ยครับผลของการไม่เตรียมอุปกรณ์มานะ ของการไม่เตรียมอุปกรณ์มานะก็จะร้อนๆแบบนี้นะ โอ้มีปลาใหญ่ขึ้นกลางคลองอย่างเงี้ย จริงๆหมายเนี่ยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังนะแต่ว่าวันนี้ก็มีอาการกินแล้วนะฮะแต่ว่า วัดไม่ติดเองนะฮะ ยังไม่โดนนะยังไม่โดนดูไปเรื่อยๆครับ ต้องโดนสักตัวหนึ่งแหละนะ นี่ไงโอ้โห โดนแล้วนะ นี่ไง นี่จะว่าไม่โดนจะว่าไม่มีปลานี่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 ดูเกล็ดไม่เล็กนะนะ อย่างน้อยๆก็ตะเพียนมีไซส์แหละเกล็ดสองเกล็ดติดมาเลยนะ โดนนะวัดโดนนะแต่ไม่ติด โดนข้างแน่เลยเอาตะเพียนแน่นอนนะโอ้โห เลาะเกล็ดมาบานเลย ตัวไม่ใหญ่หรอกครับสักประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วนะเกล็ด3 ชิ้น แค่นี้ก็ได้เล่นแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากความสุขเล็กๆน้อยๆของนักตกปลา ของนักตกลูกปลา <laughs> เดี๋ยวใช้คำว่าของนักตกปลาของนักตกลูกปลาอย่างผม นี่ไงเห็นป่ะติดแล้วนี่ โอ้ตัวดีนะตัวดีนะตัวไม่เล็กนะปลาอะไรนี่ โอ้ยไซส์สวยน่าเก็บว่ะดูดิ โอ้โหเนี่ยเห็นป่ะ วันที่ตกแบบไม่ได้จริงจังนะฮะดูดิ ไม่เล็กนะครับโอ้โห ดู ไซส์นี้เก็บได้เลยนะเดี๋ยวผมขอหาที่วางคันก่อนดู นี่เห็นไหม ไม่เล็กนะตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ แต่ว่า ขออนุญาตปล่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ใช้คำว่ามาตกเล่นนะ ก็ขออนุญาตปล่อยเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยไปแล้วนะเห็นป่ะตัวไม่เล็กนะหมายนี้เห็นป่ะนี่ดูไม่เล็กนะจ๊ะ จัดเพิ่มไปขอหนึ่ง เพื่อเพิ่มโอกาสนะ เอา 0.5 ลงไปขอหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้เรื่องไหม โอ้โหไม่ทัน นี่ไงโดนนี่มาโดนนี่ โดนอีกแล้วนี่เอาหลุดเลย หลุดไปแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แต่โดนนะ โดนอยู่ตัวนี้โดนอยู่น่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง ลงไป2ขอได้เรื่องเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ2แต้มแล้ววันนี้ ลงไปกินเลยนะโอ้ยลากไปลาก โอ้ถอนมากโอ้เสียดายยังอยู่ อ้าวเงียบเลยคราวนี้ ยังไง นี่ไง มาอีกแล้วเห็นไหมเอ้าหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว เอ้าแต่ผมถือว่าผมนับแต้มนะผมเห็นตัวแล้วนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีสวิงมาคอยช้อนเขานะมันก็เลย ยังไงก็ปล่อยอยู่แล้วล่ะเอาง่ายๆ ถือว่าเป็นคำแก้ตัวเบาๆแล้วกันนะอย่างน้อยวันนี้3แต้มแล้วนะครับ แต่เหมือนยิ่งตกยิ่งเล็กนะ ตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็ก ไม่รู้จะเจอตัวเล็กกว่านี้อีกหรือเปล่า แต่ไปเมื่อกี้ไม่ถือว่าลูกปลานะครับ ถึงแม้ผมจะเป็นหลิวลูกปลาแต่ตะเพียนนี่ตัวแรกไม่ถือว่าลูกปลานะครับบอกไว้ก่อน ว้ายขึ้นบนเลย นี่ยังดีนะโดนแค่ปลายใบไม้ <laughs> นี่ขนาด ตกไม่น่าจะขึ้นแล้วคิดว่าผมไม่น่าจะโดนแล้วนะก็ยังอุตส่าห์จะโดน ลงไปก็กินเลยนะตะเพียนเยอะฮะหมาย แต่อยู่ที่ว่าผมจะวัดติดหรือเปล่านะ แต่บอกได้เลยว่านี่เห็นไหมอ้าวเที่ยวนี้เป็นปลานิลนะฮะนี่ปลานิลก็มาอ้าวหลุดอีกแล้ว <laughs> 3ตัวแล้วนะที่หลุดเนี่ย แต่ถือว่าเป็นแต้มนะครับ4แต้มแล้วครับผม โอ้โหกดโอ้โหถอนโอ้โหวัดไม่ถูกเลย เจอลมลูกปลากินวัดไม่ถูกเลยนะ นี่ไงเอาหลุด วัดติดนะฮะเมื่อกี้ลอยขึ้นมาแล้วแต่หลุดนะ ก็งงเหมือนกันนะก็เข้าปากทุกตัวนะที่ขึ้นมาเมื่อกี้แต่ว่าหลุดหมดเลยนะ งงเหมือนกัน แม่ไม่ติดครับผมถอนมาซะขนาดนั้นแล้วอ้าวนี่ไงไม่ติดแต่ผมมีหลักฐานนะครับว่าปลากินนะฮะนี่เก็บไปเลยนะ ก็น่าจะ ไซส์ไล่ๆกันนะฮะ ไม่มีนะครับอ้าว ไหนเป็นกิ่งไม้ <laughs> โอ้ยผมนึกว่าวัดโดนไปแล้วนะดอกนะโอ้โหมีปุดๆนะฮะผมว่าปลานิลน่าจะเข้าแน่เลยอ่ะมันปุดๆนะฮะ ปลานิลน่าจะเข้าอ่ะปลานิลเริ่มเข้าแล้วนะแสดงว่ามีโอกาสนะฮะไปลุ้นกันเผื่อจะโดนปลานิลสักตัวนะฮะ นี่ไง อ๋อมาแล้วผมว่าแล้วมันขึ้นเม็ดนะฮะโอ้แต่ ดูดิ ไซส์ปลาเกลือ <laughs> ไซส์ปลาเกลือแต่ก็ปล่อยเหมือนเดิมฮะ อย่างน้อยอ่ะวันนี้ ถือว่า ได้สนุกเลยนะฮะกับหมายนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆหมายนี้เนี่ย แต่ตอนนี้ผมหาอันนี้โอเค เดี๋ยวก็จะทำการปล่อยเขาไปเลยนะฮะ ขึ้นไปแป๊บนึงเดี๋ยวก็ ผมว่ามันขึ้นเม็ดอยู่นะฮะผมก็ว่าอยู่มันขึ้นเม็ดอยู่แต่ตัวน่ารักเชียว นี่ไง อันน่าตัวดีฮะตัวนี้ตัวดี โอ้แต่ติดข้างมานะฟาวนะ โอ้ใช้ได้เลยเนี่ยตัวนี้เห็นปะตัวดีนะ3 นิ้วตัวนี้3 นิ้ว ติดข้างมาติดข้างมาแต่ก็เดี๋ยวปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยปล่อยเลย ถือว่าตัวดีนะนี่ให้ดูก่อน ก็ประมาณ3 นิ้วนี่3 นิ้ว3 นิ้วครึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยว นี่มาอีกแล้วนี่โอ้โหแต่ตัวนี้อ้าวเข้าปากเข้าปากอยู่เป็นไงไซส์ดีเลยนะฮะนี่น่าเข้าปากนะฮะเข้าปากนะฮะก็เดี๋ยวก็ปล่อยน้องเหมือนเดิมนะฮะอ่ะถือโอกาสปิดคลิปเลยนะฮะเพราะว่าได้เวลาแล้วผบ.โทรมาตามแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้สนุกนะฮะ ก็กับเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะ1 ชั่วโมงอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เพราะว่าซักผ้ามันตกประมาณ50 นาทีนะก็โดยประมาณ หมายนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยปลาก่อนขออนุญาตปล่อยปลาก่อนเป็นการทรมานเขาสักเปล่าๆ ก็บอกได้เลยว่าหมายนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะส่วน นะท่านใดสนใจอ่ะจะมาตกหมายนี้เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะ ก็ใครสนใจก็จะมาซักผ้าด้วยก็ได้นะฮะโอเคก็สำหรับ EP นี้คงไม่มีอะไรนะกับ คัน ไฮบินแล้วก็ เหยื่อผีกระซิบนะฮะ ก็ GT วันนี้ก็จะขอตัวจากลานะเพียงเท่านี้เลยนะ สำหรับวันนี้1 ชั่วโมง สวยงามครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ได้สนุกไปอีกมื้อนึง วันครอบครัวชื่นใจ หวานเจี๊ยบ ไปแล้วจ้ะ